พี่น้องครับ วันนี้มาถ่าย บรรยากาศ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บรรยากาศพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่อยู่ข้างๆเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ <laughs> ป่าเพิ่นเรียกนะครับ หมอลำใหญ่ครับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อค้าแม่ค้าก็แถบๆยโสนะครับมื้อนี้หมอลำลงคิวที่ จังหวัดยโสธรนะครับ อำเภอไทยเจริญ ที่บ้านกระจายนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเดิมครับก๋วยเตี๋ยว40 บาทนะครับก๋วยเตี๋ยวราคาถูก ราคากันเองนะครับ ก็เป็นของเล่นนะครับของเล่นเด็กๆนะครับเด็กชอบ สนามกว้างนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเวที นะครับ นะครับบรรยากาศพี่น้องก็มาเบิ่งหมอลำหลายแล้วครับเริ่มทยอยมาหลายแล้วครับเพราะ ค่ำแล้ว อันนี้ศาสตร์นะครับเป็นศาสตร์เสื่อน้ำมันนะครับนี่คนขายนะครับ คุณพี่มาได้ใส่ครับนี่คนขายศาสตร์นี่ ไกลเติบปะครับ
ไกลครับ
ปลาแล้ว มาจากร้อยเอ็ดนะครับนะงั้นปะ ปลาร้อยเอ็ดขายศาสตร์
มาจากลอยเกิน
มาจากร้อยเกินนะครับเมืองร้อยเกินนะครับขายศาสตร์ พื้นบ่แพงครับ20 บาท มาอุดหนุนเพิ่นได้เลยนะครับ
ขึ้นขาดทุน20,000ขึ้น
โอ้ เป็นหยังครับเพิ่งขาดทุนหลายแท้
บ่มีแม่ค้า บ่มีแม่ค้าเลย
มา นิสัยครับ
ผสมเด้มันคือ
เอาคือบ่โทรเอิ้น
โทษจะได้บอกให้ไปอยู่บ่ไปนำมาเลย ก็ยังถามว่า
ก็ว่าสิไปอยู่แต่ว่า
บ่ไป แม่ค้าบ่มีบัดนี้
บ่รู้ว่าได้ยินว่าแม่ค้าหลายก็เลยถอย
บักรถอันนั้นแหมไปโอ้ยลูกชิ้น